สวัสดีครับทุกคนวันนี้ ผมมาไหว้พระ ทำบุญที่วัดบางนา อันนี้หลวงพ่อองค์โตซึ่งตั้งตระหง่านอยู่ กลางวัดเลยนะครับอันนี้บรรยากาศรอบๆอันนี้คือโบสถ์ แล้วก็ศาลาวัด ตอนนี้ขึ้นมา ไหว้สังขารหลวงปู่เส็งนะครับ พร้อมกับไหว้องค์พญาครุฑ นี่คือองค์พญาครุฑ เขาว่ากันว่าพญาครุฑเนี่ยที่สร้างองค์แรก ไว้บูชาสร้างโดยหลวงปู่เส็งวัดบางนานะครับ ที่เห็นอยู่นี้ก็เป็นรูปหล่อของหลวงปู่ กับอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ในโลงแก้วคือสังขารหลวงปู่เส็งที่ไม่เน่าไม่เปื่อย นี่คือบรรยากาศ รอบๆโบสถ์ มาดูความงามของพญาครุฑ กันนะครับ ข้างล่างคือคาถาบูชาพญาครุฑ ของหลวงปู่เส็ง ส่วนด้านล่างของใต้อาคารนี้จะเป็นที่เช่าวัตถุมงคลเดี๋ยวเราจะลงไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็ลงมาใต้อาคารแล้ว ด้านในจะเป็น บริเวณที่เช่าวัตถุมงคล เราจะไปดูกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เป็น รูปหล่อพญาครุฑซึ่งหล่อในปี 63 เช่าบูชาองค์ละ 10,000 บาทแต่เหลือองค์สุดท้ายแล้ว ในตู้ ก็จะมีเหรียญ มีพญาหมู แล้วก็มีพญาครุฑ มีพยันท้าวเวสสุวรรณพยันพญาครุฑ อันนี้เป็นเหรียญบูชาพญาครุฑ แล้วก็ เหรียญรุ่นเก่าๆที่สร้างโดยหลวงปู่เส็งนะครับ ข้างบนนี้ก็จะมีรูปหลวงปู่เส็ง ถ้าจะเดินไปด้านนู้นก็จะเป็นพระองค์ใหญ่ ซึ่งเราเห็นจากด้านบนเมื่อกี้ กฐินปีนี้ จะสร้างโดม อยู่บริเวณนี้ให้เกิดร่มเงานะครับ ให้คนได้บูชาไม่ร้อน ก็วันนี้มาวัดก็คงจบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวไปวัดใหม่แล้วจะนำเสนอใหม่นะครับ สวัสดีครับ